สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีเวลาว่างอีกวันหนึ่งครับมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการบังคับคดีดีกว่าครับนะครับนะขั้นตอนการบังคับคดีเนี่ยมันมียังไงบ้างนะ ผมก็หาข้อมูลมานะครับก็จะอธิบายให้ฟังนะครับขั้นตอนการบังคับคดีเนี่ยนะเมื่อศาลมีคำพิพากษาได้ส่งคำบังคับให้แก่จำเลยแล้วเนี่ยนะจำเลยไม่ปฏิบัติตามคำบังคับโจทก์จะต้องดำเนินการออกหมายบังคับคดีเพื่อ ยึดทรัพย์สินของจำเลยนะโดยเมื่อหมายบังคับคดีถูกส่งไปยังกรมบังคับคดีแล้วเนี่ยนะโจทก์มีหน้าที่ต้องไปตั้งเรื่องต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีกรมบังคับคดีนะครับ นะครับแบ่งเป็นการยึด และการอายัดนะ ผมจะบอกให้ว่าขั้นตอน ที่มันจะมีหมายบังคับคดีมาถึงคุณได้เนี่ยมันต้องมีคำพิพากษาของศาลก่อนเช่นเวลาเขาฟ้องคุณแล้วเนี่ยมันมีหมายศาลไปถึงคุณแล้วปรากฏว่าคุณไปศาลแต่คุณตกลงกับเจ้าหนี้ไม่ได้พอตกลงกับเจ้าหนี้ไม่ได้เจ้าหนี้ก็จะให้ ทำการสืบพยานฝ่ายเดียวหรือส่งเอกสารให้ศาล มีคำพิพากษานะครับพอหลังจากนั้นเนี่ย อาจจะมีคำบังคับส่งมาที่บ้านคุณนะครับจะมีระยะเวลาคำบังคับแจ้งว่าให้คุณปฏิบัติตามคำพิพากษาภายในสิบห้าวันหรือสามสิบวัน นะปรากฏว่าคุณไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยเนี่ยนะ ต่อมาขั้นตอนต่อไปคือเขาก็จะไปขอออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับขั้นตอนที่ผมจะบอกนะครับนะ มันสามารถที่จะยึด หรือว่าอายัดที่ดินบ้านอาคารรถยนต์นะครับหรือว่าหุ้น หรือว่าสังหาริมทรัพย์นะครับอันนี้เป็นต้นนะครับนะ การอายัดได้แก่อายัดเงินฝากธนาคารนะครับเงินเดือนนะกรณีเป็นเอกชนหรือว่ารัฐวิสาหกิจก็สามารถไปอายัดได้นะสิทธิเรียกร้องจากบุคคลภายนอก นะครับหลักฐานที่ต้องยื่น ต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อจะตั้งเรื่องนะครับนะ มันมีอะไรบ้างนะคือหนึ่งเนี่ยมันมีหนังสือมอบอำนาจยึดทรัพย์ นะครับใช้แบบฟอร์มของกรมบังคับคดีเลย นะแล้วก็สองคือบัตรประชาชนนะครับหนังสือรับรอง บริษัทผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจนะครับกรณีที่เป็นโจทก์นะครับที่เป็นบริษัทนะสามคือหลักฐานแสดงสถานะของจำเลยหนังสือรับรอง บริษัทนะหนังสือทะเบียนราษฎร์นะครับ นะสี่คือหลักฐานแสดงกรรมสิทธิ์ของจำเลยเช่นโฉนดที่ดินนะสัญญาซื้อขายสัญญาจำนอง หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดทะเบียนบ้าน นะครับคู่มือการจดทะเบียนรถยนต์ใบหุ้นและอื่นๆนะแล้วก็ห้าคือกรณีอายัดเงินฝากธนาคารเช่นเลขที่บัญชีธนาคารนะครับประเภทบัญชีชื่อธนาคาร นะครับอายัด เงินเดือนเช่นชื่อสถานที่ทำงานนะครับอัตราเงินเดือนเท่าไหร่จำนวนเงินที่ขออายัดนะอายัดสิทธิเรียกร้องเช่นสัญญาเช่าสิทธิการเช่าสิทธิเก็บกิน นะครับค่าชดเชยค่าทดแทนโดยการขอ อายัดจะต้องมีข้อมูลและเอกสารเพียงพอที่จะให้เจ้าพนักงานบังคับคดีออกหมายได้ นะครับออกหมายถูกแล้วก็ครบถ้วนด้วยนะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ต้องไปสืบหาเอานะครับก่อนที่จะดำเนินการได้นะครับนะอันนี้เป็นหน้าที่ของทางโจทก์นะครับที่จะไปสืบหาว่าตัวลูกหนี้เนี่ยมีบัญชีธนาคารที่ไหนนะจะไปอายัดที่บริษัทไหนเงินเดือนเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับนะค่าธรรมเนียม นะครับ ในการยึดและก็อายัดอันนี้โจทก์จะเป็นคนออกก่อนนะครับถ้ายึดได้และอายัดได้เนี่ยนะตัว ลูกหนี้จะเป็นคนไปจ่ายทีหลัง นะครับเจ็ดก็คือระยะเวลา การยึดเมื่อตั้งเรื่องในในวันใดนะครับมีหลักฐานครบถ้วนในวันรุ่งขึ้นก็สามารถจะไปยึดหรืออายัดได้เลยนะพนักงานบังคับคดีเข้าเข้าไปดำเนินการได้เลยมีคนมาถามว่า ระยะเวลาในการบังคับคดีมันนานไหมอันนี้มันอยู่ที่เจ้าหนี้ครับถ้าเขาไปตั้งเรื่องเมื่อไหร่ก็ทำการยึดหรืออายัดได้เลยนะครับนะ ขั้นต่อไปก็คือว่าระยะเวลาในการ อายัดจะใช้ระยะเวลา ในการพิมพ์อายัดเนี่ยสองวันทำการนะครับนะรวมทั้งการตรวจสอบหลักฐาน นะครับ แล้วก็เมื่อมีการพิมพ์อายัดเสร็จ โจทก์สามารถนำส่ง นำส่งได้เองนะครับนะหรือว่า จะให้พนักงานบังคับคดีเนี่ยนะส่งบุคคลภายนอกก็ได้การยึดทรัพย์อสังหาริมทรัพย์โจทก์จะนำ เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยไปยึดทรัพย์สินของจำเลย นะครับ ในกรณีที่เป็นอสังหาริมทรัพย์โดยจะต้องส่งหลักฐานเพิ่มเติมในวันยึดนะครับคือสำเนาทะเบียนบ้าน ของจำเลยนะหนังสือรับรองนิติบุคคล ซึ่งรับรองไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับนะสองคือแผนที่การเดินทางไปยังที่ตั้งทรัพย์สิน ที่จะยึดนะครับสามคือภาพถ่ายปัจจุบันของทรัพย์สินที่จะยึด นะสี่คือราคาประเมิน พวกห้องชุดที่เจ้าพนักงานรับรองนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการขายทอดตลาดคือ สองพัน บาท นะแล้วก็รายชื่อของที่ดินข้างเคียงสี่ทิศเลยครับเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกนะครับข้างเคียงนี้มีใครบ้างมีบ้านใครบ้างนะครับนะในกรณีที่ทรัพย์สินเนี่ยอยู่ในเขตอำนาจของเจ้าพนักงานบังคับคดี กรุงเทพมหานครนะครับการยึดทรัพย์ใช้เวลาหนึ่งวันทำการ นะครับนะแต่ถ้าทรัพย์สินอยู่ในเขตต่างจังหวัดต้องให้พนักงานบังคับคดีเนี่ยออกหนังสือบังคับคดีแทน นะครับในเขตอำนาจของเจ้าพนักงานบังคับคดีในจังหวัดนั้นๆนะ โดยจะต้องไม่ตั้งเรื่องใหม่ นะครับเสียค่าธรรมเนียมก็คือหกร้อยบาท แล้วก็นำพนักงานบังคับคดีไปยึดทรัพย์สินได้นะครับนะกระบวนการหลังจาก ยึดทรัพย์ หรือว่ายึดอสังหาริมทรัพย์เจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับนะมีหนังสือ อายัดไปยังสำนักงานที่ดินนะครับสองคือส่งหมายแจ้งจำเลยให้ทราบว่าคุณโดนยึดแล้วนะที่ดินนี้นะครับสามคือส่งหมายสอบถามราคาประเมินไปยังสำนักงานประเมินทรัพย์สินกลาง นะสี่คือ ส่งหมายแจ้งผู้รับจำนองเพื่อให้ส่งโฉนด มาในการขายทอดตลาด นะห้าคือขออนุญาตศาลเพื่อ ขายทอดตลาดหกคือพิมพ์หมายประกาศขายทอดตลาดเจ็ดคือ ขายทอดตลาดอ่า ขั้นตอนเนี้ย ในการขายทอดตลาดเนี่ยใช้เวลาประมาณหกเดือนนะครับการขายทอดตลาดทรัพย์สินเนี่ยในการขายทอดตลาดทรัพย์สินเนี่ยเจ้าพนักงานบังคับคดีจะส่งหมายแจ้งให้โจทก์จำเลยผู้รับจำนองได้ทราบรายละเอียด ของทรัพย์สินที่จะขายทอดตลาดนะครับนะนอกจากนี้นะครับยังแจ้ง สมาชิกวารสารการขายทอดตลาดให้ทราบด้วยแต่ก็ยังอยู่ในวงจำกัดนะครับนะ หากผู้ใด สนใจยังไม่มีข้อมูลเพียงพอก็จะต้องไปค้นหาเอาเองนะครับที่กรมบังคับคดีนะ แล้วก็จะต้องประกาศโฆษณาเอาเองรวมถึงค่าใช้จ่ายในการโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อให้ผู้สนใจเนี่ยเข้าประมูล นะครับ เนื่องจากการขายทอดตลาดเนี่ยของกรมบังคับคดีเป็นเพียงกระบวนการจำหน่าย ทรัพย์สินตามกฎหมายไม่ใช่วิธีการทางตลาดทางธุรกิจนะ นะฮะ และนอกจากนี้นะครับทรัพย์สินที่ยึดมาส่วนใหญ่ก็จะมีภาระติดพันนะครับเช่นมีการจดทะเบียนจำนองนะครับแล้วก็ค้างค่าค้างชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยอีกทั้งผู้เข้าประมูลต้องวางเงินมัดจำร้อยละยี่สิบห้าของราคาซื้อนะครับนะและทำสัญญาซื้อขายโดยมีเงื่อนไขในการชำระราคาส่วนที่เหลือ ผู้ซื้อจะต้องชำระภายในสิบห้าวันนะครับ นับแต่วันซื้อทรัพย์ดังนั้นครับผู้ซื้อทรัพย์สินจากการขายทอดตลาดเนี่ยนะจึงมีจำนวนมากอ่าจึงมีจำนวนไม่มาก ในวันขายทอดตลาดโจทก์จึงต้องหาผู้ซื้อ ให้ได้ก่อนวันขายทอดตลาดนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นบางเคส ถ้าที่ดินหรือว่าทรัพย์นั้นมีราคามันมันก็จะมีไอ้พวก ไม่อยากพูดเลยมันก็จะมีไอ้พวกเสือนอนกินไปคอยไปคอยประมูลแข่งนะครับอันนี้มันน่ากลัวตรงนี้ครับมันมีทุนอยู่เยอะมันสามารถประมูลได้ปุ๊บมันอาจจะไม่ซื้อจริงมันอาจจะไปคุยกับตัวเจ้าของที่เป็นจำเลยว่าคุณจะเอาไหม นะถ้าคุณเอาคุณเอาเงินมาจ่ายผมเท่านี้เท่านี้ทำเป็นสัญญาอาจจะกินดอกเขาอย่างเงี้ยครับมันมีเยอะมากนะครับนะ เราก็ไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าเห็นวงการนี้มันเยอะนะครับ นะ ก็ หากประสงค์จะระงับการขายไว้ก่อนอ่ะมันมีอย่างนี้ด้วยนะหรือว่าหรือขอเวลาหาผู้ซื้อนะครับหรือลงโฆษณาทางหนังสือพิมพ์เนี่ยโจทก์สามารถยื่นคำแถลงต่อพนักงานบังคับคดีได้โดยมีระยะเวลา ตั้งแต่ สามถึงหก เดือน หรือหนึ่งปีก็ได้นะ นะขอระงับการขายได้เหมือนกันนะครับทางโจทก์นะครับขอระยะเวลาสัก สามถึงหก เดือนหรือหนึ่งปีก็ได้เมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ยโจทก์แถลงความประสงค์ใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าจะขายทอดตลาดต่อไปนะหรือว่าจะงดการขายเอ่อหรือว่าจะงดการบังคับคดีไว้ก่อนเนี่ย นะครับการบังคับคดีโจทก์มีสิทธิ์ที่จะ บังคับคดีจำเลยได้ สิบปีนะครับนะนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุด นะครับส่วนกระบวนการขายทอดตลาดเนี่ยนะ จะขายหลังจากสิบปีก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะเป็นเพียงวิธีเท่านั้น อย่างไรก็ตามระยะเวลาอันยาวนานเมื่อจำเลยไม่มีทรัพย์สินอื่นใดอีกต่อไปแล้วโจทก์อาจไม่ต้องใช้ หรือโจทก์อาจไม่ต้องการให้มีคดีเป็นภาระต่อโจทก์จึงยังมีกระบวนการที่จะสามารถดำเนินการได้คือการถอนบังคับคดี นะครับนะ การถอนบังคับคดีเนี่ยมันจะมีมาตราสองเก้าห้ากับสองเก้าห้าทวินะครับ บัญญัติให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยถอนการบังคับคดีในกรณีต่อไปนี้คือหนึ่งลูกหนี้ตามคำพิพากษาวางเงินหรือว่า หาเงินประกันนะสองคือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาสละสิทธิ์ในการบังคับคดี สามคือคำพิพากษาถูกกลับหรือหมายบังคับคดีถูกยกเลิก สี่คือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเพิกเฉยไม่ดำเนินการบังคับคดี นะครับ ก็มันก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวนะครับนะ หนึ่งกรณีที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาวางเงินประกันนะครับตามมาตราสองเก้าห้าวงเล็บหนึ่งเนี่ยเจ้าพนักงานบังคับคดีก็คือถอนการบังคับคดีหรือว่า หรือถอนโดยคำสั่งศาลและแต่กรณีเมื่อลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยได้วางเงินต่อศาลหรือต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเป็นจำนวนเงินพอชำระหนี้ตามคำพิพากษาพร้อมทั้งค่าราชธรรมเนียม แห่งคดีหรือค่าธรรมเนียมในการบังคับคดี หรือหาประกันมาให้จนพี่พอใจของศาลสำหรับจำนวนเงินที่ต้องชำระ นะครับ เพราะความมุ่งหมายในการบังคับคดีก็เพื่อบังคับคดีเอา ชำระหนี้จากทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษา นะเมื่อลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยนำเงินมาวางจนครบถ้วน นะครับหรือหาประกันมาจนพี่พอใจของศาลแล้วเนี่ย เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา นะครับนะการดำเนินการบังคับคดีต่อไปก็คงหมดความจำเป็นนะถ้าเอาเงินไปจ่ายเรียบร้อยแล้วนะหรือสองเนี่ยนะครับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาสละสิทธิ์ในการบังคับคดีตามมาตราสองเก้าห้าวงเล็บสองก็คือว่าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยได้แจ้งไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีเป็นหนังสือว่าตนสละสิทธิ์ในการบังคับคดี เพราะการบังคับคดีเป็นเรื่องของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหากไม่ประสงค์จะบังคับคดีก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา นะ สามคือคำพิพากษาถูกกลับ หรือหมายบังคับคดีถูกยกเลิกตามมาตราสองเก้าห้าวงเล็บสาม นะถ้าคำพิพากษาในระหว่างบังคับคดีได้ถูกกลับ ในชั้นที่สุดหรือหมายบังคับคดีถูกยกเลิกเสียแล้วนะครับ เมื่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีได้ส่งคำสั่งให้แก่เจ้าพนักงานบังคับคดีแต่ถ้า คำพิพากษาในระหว่างบังคับคดีนั้นถูกกลับเพียงบางส่วนการบังคับคดีก็อาจดำเนินการต่อไปจนกว่า เงินที่รวบรวมได้นั้นจะพอชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา นะสี่คือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเพิกเฉยไม่ดำเนินการตาม การบังคับคดีมาตราสองเก้าห้าทวิบัญญัติว่า ถ้าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเพิกเฉยไม่ดำเนินการบังคับคดีภายในระยะเวลาที่ เจ้าพนักงานบังคับคดีกำหนด นะครับให้เจ้าพนักงานบังคับคดีขอให้ศาลสั่งถอนการบังคับคดีเสีย นะครับนะ มันก็จะมีอธิบายไว้เยอะแยะมากมายนะครับนะ อืม เอาผมไปดูในนี้ดีกว่านะมันจะมีเรื่องการถอนการบังคับคดีนะผู้ถอนบังคับคดีวางค่าธรรมเนียมร้อยละ สามจุดห้า ของราคาทรัพย์ที่ยึด เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ในทางปฏิบัติเมื่อทรัพย์ เอ่อเมื่อยึดทรัพย์สินของจำเลยแล้วเนี่ยนะไม่ควรเพิกเฉย ไม่ดำเนินการบังคับคดีควรดำเนินการ วางค่าใช้จ่าย การขายทอดตลาดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งครั้งละ จำนวน สองพัน บาท นะครับ ซึ่งการขายทอดตลาดได้สองครั้งเนี่ยแต่ละครั้งต้องห่างกันไม่เกินหนึ่งเดือน นะครับโดยจะทำให้ เจ้าพนักงานบังคับคดีไม่ร้องต่อศาลขอให้ถอนการบังคับคดีและไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการถอนร้อยละ สามจุดห้า โดยใช้เหตุ นะครับ ในทางปฏิบัติเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะไม่ขอถอนการบังคับคดีจนกว่าจะได้รับชำระหนี้จากจำเลยจนครบถ้วนจำเลยก็ไม่สามารถนำทรัพย์ออกขาย หรือออกจำหน่ายจ่ายโอนได้เนื่องจากถูกอายัดไว้ โดยหมายบังคับคดีค่าธรรมเนียมในการถอนเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะไม่เป็นผู้วางแต่ให้จำเลยเป็นผู้วาง เนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนในการบังคับคดีที่ผมอธิบายให้ฟังนะ ถ้าใคร สนใจที่จะปรึกษานะครับนะผมก็จะมี ช่องทางในทางติดต่อนะครับนะเอาไว้ข้างล่างนี้นะครับนะสามารถเข้าไปติดต่อได้นะครับนะแต่ว่าบางเรื่องที่ปรึกษาอาจต้องมีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับนะก็สอบถามรายละเอียดเอาไว้แล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้ ผมได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการบังคับคดี ถ้าผู้ใดอ่านแล้วก็สนใจหรือว่าฟังแล้ว สนใจใดๆนะครับก็กดไลค์หรือกดแชร์ให้ผมด้วยก็ได้นะครับนะและมาติดตามในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ